อ๋อได้ลูกไก่เหรอ นี่คือไก่ไข่ที่เราซื้อมาจากงานเกษตรเทคโนสุรินทร์เมื่อปีก่อนๆนะคะ ยังออกไข่ทุกวันค่ะ เราก็มีไก่แจ้สองตัวด้วยนะ นี่ไก่บ้านจ้าเอ้ยตอนนั้นเราซื้อไก่อะไรมามั้งเนี่ย เราชักจะงงๆตัวเอง อ๋อ อุ้ย เขาคือลูกของคนนั้นเหรอ คุณ <laughs> จำชื่อพันธุ์ไก่ไม่ได้แล้ว อะไรโลดโลดเลดเลดอะไรเนาะเดี๋ยวก่อนของเสมิงไปหมดแหละ ทั้งเป็ดทั้งไก่หมาแมว บัวควาย ลืมชื่อแล้วค่ะ ลืมชื่อ เดี๋ยวกลับไปหาชื่อใหม่ นะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องชาวแม่สโรกราวทุกท่านนะคะ วันนี้พาคุณแฟนฝรั่งมาเก็บไข่เป็ดครั้งแรกนะคะเอ่อไม่ค่อยได้ออกคลิปด้วยกันเพราะว่าหนึ่งคุณคุณตาเนาะคุณตาเรียกคุณตาเพราะเรียกให้หลานๆเนาะมีหลานเยอะแล้วแม่มีหลานเยอะเอ่อตื่นสายนะคะ ส่วนแม่ตื่นตีสี่นะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่ฟาร์ม no not move not move เอ่อก็อยากให้แกนอนตื่นสายๆนะ เพราะว่าอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วแกไปทำงานที่ไอร์แลนด์เนาะแล้วก็มาไปทำงาน สิบห้า วันนะคะ กลับกลับเมืองไทย สิบห้า วันอ่าวันหยุดแกเลือกที่จะกลับเมืองไทยนะคะ มาหาแม่มาเที่ยวที่บ้านนะคะ มาอยู่บ้านมีความสุขนะคะ แกชอบแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีใครบังคับนะคะ ต้องบินไปบินกลับทุกสองอาทิตย์นะคะทำงานสองอาทิตย์ แล้วอ่า holiday สองอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็เลยจะพาตาไปเก็บไข่เป็ดกันนะคะป่า let's go darling ไป <laughs> ช่วยนะ ช่วยทุกอย่างขอให้บอกนะคะ แต่ว่าเราเกรงใจนะคะ อยากให้แกนอนตื่นสายๆนะคะ ให้แกนอนตื่นสายนะคะ ไม่ต้องรีบเหมือนนะแม่หรือว่าตื่นแม่ตื่นตีสี่ทุกวันอยู่แล้วนะคะมาเอ่อเก็บขี้วัวมูลวัวนะคะ ใส่ต้นไม้แกก็ช่วยทำหมดนะคะ ให้แต่บอกแต่ว่าบางทีก็ให้ช่วยทำบางทีก็ไม่ได้ให้ช่วยทำนะคะเออมาดูไข่ มาดูฝรั่งเก็บไข่เป็ดกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้จะได้เรื่องไหม No อังกฤษไม่เก่งหรอกค่ะ ไม่ได้เรียนสูงอะไรมากมายทำธุรกิจก็เรียนรู้แค่คำพูดที่ใช้ศัพท์กับลูกค้านวด เป็นยังไงอาการเป็นยังไงมานะคะ แล้วก็คือเรากับแฟนคุยกันรู้เรื่องก็ไม่น่าจะเดือดร้อนคนอื่นนะคะ คนอื่นก็คือคนอื่นเราใช้ศัพท์กันสองคนผัวเมียรู้เรื่องก็โอเคแล้วนะคะ ส่วนใครจะเก่งยังไงก็ชื่นชมด้วยนะคะ เราความรู้น้อยแล้วก็มีอะไรต้องทำเยอะคิดเยอะ คงจะไม่ต้องไม่คิดจะไปเรียนภาษาให้ถูกต้องหรอกค่ะ คุยแค่แฟนกับแฟนรู้เรื่องพอแล้ว ไม่ใช่เจอฝรั่งแล้วไม่กล้าออกเอาเร็วเร็วไปเร็ว let's go let's go ไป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  เจอฝรั่งตัวสูงแล้วไม่กล้าออกไปไป ไป ไป go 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 darling you go too far กลัวจริงด้วย ฝรั่งด้วย ไม่กล้าไปเลยเป็ดกาบกาบกลัวฝรั่ง scare you darling Oh my god run เลย เป็ดวิ่งอย่างเร็วเลยตายแล้ว เป็ดไม่เคยเจอฝรั่งตัวสูง เป็ดนะคะหนึ่ง can speak Thai no
No.
หนึ่งสอง cannot
No Thai.
No Thai
<laughs>
หนึ่งสองสาม you forget เหรอ
Two,
หนึ่งสองสาม three อืม
three,
<laughs> five
five, seven,
เออ nine come on here this way please oh this oh many อ่ะ
nine,
มาดูฝรั่งเก็บไข่เป็ดค่ะ ครั้งแรกดูสิ แล้วไอ้เล้าเป็ดก็เตี้ยด้วยนะคะ <laughs> คงให้มาช่วยแค่ครั้งเดียว
ten, eleven, thirteen,
เออ
fifteen,
โอเค เอ้ this darling มาทางนี้เออ this no have no
No.
this อืมอ่ะ อ่าดูฝรั่งเก็บไข่เป็ดเด้อบางปะโอนฝรั่งหมกรึกปวงเตี้ย
Sixteen,
อืม
seventeen,
<laughs> เล้าเป็ดก็เตี้ยนะคะ คงไม่ให้แกมาอีกหรอก เพราะว่าสงสารแฟน <laughs> ให้ทำอะไรก็ทำหมด
Oh,
แฮป how much
eighteen, nineteen,
อืมอืม
twenty,
อืมโอเค อืมหมดแล้ว หมดแล้วค่ะ move darling move อันนี้นี่ด้วย
No, twenty,
นี่ <laughs>
twenty-one,
โอเค
twenty-two,
อืม
twenty-four,
อืม
twenty-six, twenty-seven,
อืม no have แล้วหมดแล้ว อืม โอ้ นี่ด้วยหนึ่ง อืม
twenty-eight,
เออ นู่นหนึ่ง ระวังเหยียบขี้เป็ดเด้อไงมันเด็กบ่บ้าง เออ โอเค
twenty-nine.
be careful
Mm.
โอ้ย ดิน ดูดูฝรั่ง ฝรั่งฝรั่ง be careful นะฝรั่งฝรั่งฝรั่งอ้ายโดนไล่แล้ว ดูดู ไอ้ขาว Do you feeling, darling, in my home, my village?
I'm feeling very happy.
This very happy.
Yeah,
I
relaxed and very happy.
very happy.
Hmm.
Huh? Twenty-nine today.
Good lifestyle.
Mm, uh, do you like same this? Uh?
Yeah, love the farm.
No. Oh, love the farm. You don't like in a high so city and uh, mean uh, you like low so.
Don't like living in a big city.
<laughs> โอเค วันนี้ก็ลาไปกับไข่เป็ด ยี่สิบเก้า ฟองกับแฟนฝรั่งนะคะ ของอาแมะนะคะ คนออสเตรเลียนะคะ เมืองเพิร์ธนะคะ คือเราชอบเหมือนกันชอบบ้านนอก ชอบชีวิตง่ายๆ ธรรมชาติค่ะ ไม่ชอบแบบพวก คืออาแมะก็ก็อยู่มาแล้วเนาะกรุงเทพอยู่มาตั้งเกือบ สามสิบ ปีอะมาอยู่ตั้งแต่จบป หก อายุ สิบสอง สิบสาม ไปทำงานหลายอาชีพ ได้เรียนรู้ทุกอย่างทุกสิ่งเจอมาหมดหลายเรื่องมากมายนะคะ ก็ไม่ได้หลงกับพวกสิ่งของไฮโซหรูหราฟุ่มเฟือยอะไรนะคะ ชอบวิถีบ้านๆวิถีชนบทนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ ขอหนึ่งไลค์ด้วยนะคะ Say goodbye darling.
Goodbye.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อืมไข่เป็ดอร่อยไหมคะ
Yep.
ไข่เป็ดอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย อร่อย อร่อย
อร่อยมากๆ
อร่อย อร่อยมากมาก
<laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย